สวัสดีครับ
สวัสดีคะ
วันนี้พบกันอีก่แล้วกับช่องเที่ยวกับบัง
เที่ยวกับบัง
อาจจะเห็นหน้าตาผมแดงๆหน่อยนะ เพราะว่ามีแอลกอฮอล์ วันนี้เรามาซ้ำที่เดิม เขาเรียกอะไรนะ บ้านอะไรนะ
บ้านแม่หญิงสุภการ
ใช่อยู่ตรงบ่อทอง วันนี้เรามาซ้ำที่เดิมนะครับ เพราะว่า
ใช่
วันนี้พอดีว่ามีเพื่อนๆมาด้วย ก็เลยมาซ้ำที่เดิม
ใช่แล้ว
วันนี้เป็นวันหยุดคนเยอะมาก ใช่ แต่ว่าบรรยากาศดีอยู่นะ วันนี้เรามากันทั้งหมดห้าเต็นท์ใช่
ห้าเต็นท์
เราโชคดีตรงที่ว่าเราไปได้จุดตรงมันเป็นจุดใหญ่ก็คือสามารถวาง5เต็นท์ได้เลย
ติดริมน้ำเลย
ติดริมน้ำพอดี เพราะว่าเรามาตั้งแต่กี่โมงตี 5
ตี 5จ้า
มาถึงที่นี่8 โมง
ใช่
ใช่
จะบอกว่าที่นี่เขาทำสถานที่เพิ่มด้วยนะ ครั้งนั้นเรามาเราไม่ได้มาตรงโซนนี้เลย เราจะอยู่โซนด้านหน้า แต่พอเราเดินเข้ามาลึกๆ
ใช่
เขาทำสถานที่กางเต็นท์เพิ่มใหม่ ห้องน้ำใหม่ คือแบบดีอ่ะ
ใช่ วันนี้
คือรองรับได้เยอะขึ้น ใช่ แล้วก็มารอเขาเก็บเต็นท์
มาถึง มารอเขาเก็บมาถึงตั้งแต่เช้าเลยทีนี้ก็เลยทำให้สามารถได้ที่ดีนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงไปชมบรรยากาศกัน อันนี้จะเป็นบรรยากาศนะครับ ตอนนี้เราอยู่บนเรือ
เฮ้ยเหมือนเราจะไปหาพวกนั้นเลย
อันนี้บรรยากาศดีมากนะครับ นี่คนปั่น อันนี้คนปั่นเรือ
สวัสดีทุกคน วันนี้เที่ยวกับบังเรามากางเต็นท์กับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะพาไปดูหน้าตาเพื่อนๆแต่ละคน ตอนนี้ขอตัวกางเต็นท์ก่อนนะคะ
นี่หรอ
สวัสดีค่ะ อันนี้ช่องอะไรเอ่ย
ช่อง3ครับผม
ช่องสาม
เดี๋ยวเอาคนอื่นก่อน
คนหล่อของกางเต็นท์
เดี๋ยว
คนหล่อของกางเต็นท์ช่องอโปสตอรี่
เอาแค่นี้แหละ
ตาม
อันนั้นไม่ต้อง
มาดู ตามมาดู วันนี้มีอะไรคะ
วันนี้ครับผมนี่ครับมีโฆษณาให้เขาหน่อย
เอาโฆษณา เอาโฆษณา
แก้วเก็บความเย็นสเตนเล่เก็บความเย็นได้7 ถึง 8 ชั่วโมง
สุดยอด
นี่ดู ก่อนที่เราจะกินข้าวนะครับ
อือหือ
เรากินยอดข้าวก่อนครับผม
พี่ว่าแล้วถึงปักสมอไม่ลง <laughs> พี่ว่าแล้วถึงปักสมอไม่ลงแล้วก็หลงทาง
อือหือ
ชนแก้ว เดี๋ยวพี่ขออนุญาตไปที่อื่นก่อนนะคะ <laughs> บ้านนี้เป็นไงมั่งเอ่ย
ตอนนี้กำลังกางโต๊ะก่อนแล้วไม่กางแล้วเต็นท์
เต็นท์ไม่กางแล้วกางโต๊ะก่อนต้องนั่งพักเหนื่อยใช่ไหม
ว่าแต่
อือหือขนของมาเต็มบ้านเลย
มี prop ด้วยมีดอกไม้ครับ
มี prop มีดอกไม้บ้านนี้พร้อม มีช่องไหมคะ บ้านนี้มีช่องไหม
มีช่องเหรอ
ช่องไหมมีช่อง
ยัง
ยังไม่มีเดี๋ยว
มีแต่ช่องแมวอ่ะไม่ใช่ช่องกลางเต็นท์
อ๋อมีแต่ช่อง อ๋อโอเค เต็นท์สวยงาม อภินัส 3XL Fresh and Black นี่อ้าว
อันนี้เสร็จแล้วครับผม
เอานี้เสร็จแล้ว เต็นท์น้องต่อ
ภูมิใจนำเสนอครับผม
เต็นท์น้องต่อ
หนุ่มโสดนอนคนเดียว
หนุ่มโสดนอนคนเดียว
แต่หน้าตาอย่างนี้ก็คงไม่มีใครเอา
ไม่มี เต็นท์นี้บอกคุณสมบัติเต็นท์นี้หน่อย
คุณสมบัติเต็นท์นี้ครับ นอนคนเดียว
นอนคนเดียว
กินคนเดียว
กินคนเดียว
ขี้คนเดียว
ขี้คนเดียว
เต็นท์ฟรี
โอเค
มาฟรี
มาฟรี
อาหารฟรี
โอเค เต็นท์สวยงาม ชื่อเต็นท์น้องส้ม
เพื่อนไม่ต้องตอบแล้ว
มาดูเต็นท์สาวสวย
มันไม่ตึงไม่เข้า
ก็จะประมาณนี้ อันนี้ยังไม่นอนนะ ยังไม่เที่ยงวัน มีตุ๊กตาพร้อมนอน เสร็จสับ
ดูเต็นท์หน่อยค่ะ ดูเต็นท์หน่อยค่ะ
เต็นท์พี่หาน
ตอกแล้วมันงอเลยดูดิ
แอบรักคุณทหารค่ะ
<laughs> อ่ะทุกคนมาดูคราวเนี้ย
แล้วผมต้องไปซื้อสว่านก่อนนะครับผม
ซื้อสว่านมาเจาะพื้น
ใช่ครับ
เขาทำพื้นไม่ดีอ่ะ เต็นท์เราเลยไม่เข้าอ่ะ
ใช่
ระบายอากาศมาให้ด้วย
อ๋อมีเจาะรูระบายอากาศ เราไม่บูลลี่กันนะ <laughs> บรรยากาศน้องๆกางเต็นท์ ตอนเย็นเราก็จะมีกุ้งย่าง ตอนนี้เรากำลังจะทำการแข่งเรือ เรามีผู้เข้าแข่งขันอยู่ทั้งหมด 3 ทีม ทีมสีแดงได้แก่
หยุดไม่ได้เลยเนี่ย
ทีมสีแดงได้แก่โป้กับตายค่ะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับผม
ทีมสีเขียวเจกับเป้ สีเหลืองต่อกับกิ๊บเก๋
เอาหันให้มันตรงๆสิเว้ย
พายคนเดียวนะพายคนเดียวนะเอานะ
อายัง
ไม่ไปอ้อมนู่นใช่ไหมอ้อมนู่นอ้อมเสานู่นใช่ไหม
อ้อมเสานะ
ของพวกเรา
อ้าว เอาแล้วนะ
เพื่อนอย่าเพิ่งเราต้องออกไปอีก
เฮ้ยไม่เป็นไรนิดเดียว
กำลังวุ่นวายกันนะคะกำลังวุ่นวายกติกาของเรา
อ้าวเอาแล้วนะ
หนึ่ง
ทุกคนต้องพายไปถึงเสาตรงนั้น
สองสามไป
ไปเลย อ้าว กำลังกลับมากันแล้ว มาแล้ว สีเขียวชนะอันดับหนึ่ง สีแดงออกนอกจักรวาลไปนิดนึงเฮ้สีเขียวอันดับหนึ่ง สุดยอด <laughs> อ้าวอันดับสองอันดับสอง อันนี้อันดับสองอันดับสอง
เนี่ย เราไม่ต้องล้างจานแล้ว
เย้เราไม่ต้องล้างจานแล้ว อันดับสอง ถ่ายรูปนะนี่ เราก็รู้แล้วว่าผู้แพ้คือสีแดงนะเพราะฉะนั้นเราจะปิด คลิปเท่านี้จ้า อันนี้กำลังทำอะไรเอ่ย
อะไร ย่าง
ย่างจุ้ง ย่างจุ้งกับปลา